ท่านผู้ชมคะ นอกจากการขนส่งสินค้าทั่วไปแล้ว ยังมีการขนส่งอีกรูปแบบหนึ่งที่มีขั้นตอนและกระบวนการที่แตกต่างกันออกไป นั่นก็คือการขนส่งสินค้าแบบควบคุมอุณหภูมิ ซึ่งจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนั้น ถ้าอยากรู้ต้องดูเราค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสุริยา คำสุวรรณ กรรมการผู้จัดการบริษัท V-SERVE Transport จำกัด และนายกสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
คุณสุริยาคะ อยากทราบว่าการขนส่งทั่วไปเนี่ยมันแตกต่างกับการขนส่งแบบควบคุมอุณหภูมิยังไงคะ
ก็คือการขนส่งทั่วไปเนี่ยก็คือที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราขนสินค้าที่ไม่ได้ควบคุมอุณหภูมิก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์รถปิกอัพตู้แห้งของ V-SERVE ที่มีผลงานออกมาทีนี้ทางคุณกิ่งถามว่าอุณหภูมิทำยังไงอุณหภูมิเราก็มีทำอยู่แล้วก็คือปัจจุบันเราทำอยู่แล้วใช่ไหมก็คือตู้คอนเทนเนอร์ตู้ปลาที่มาเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะฮะแล้วก็มีเครื่องยารักษาโรคนะฮะที่มาทางแอร์มาทางเรือก็ส่วนมากจะไม่ค่อยเป็นยาส่วนมากจะเป็นพวกหัวเชื้อที่มาเป็นตู้คอนเทนเนอร์ตู้เล็ก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตู้เย็นตู้เล็กอ่ะตู้คอนเทนเนอร์20 ฟุตนะถ้าเกิดมาพูดถึงเรื่อง รถปิกอัพเนี่ยเราให้ความสำคัญมากกว่าเพราะมีการเคลื่อนย้ายสินค้าไม่เหมือนตู้คอนเทนเนอร์มาถึงปุ๊บก็
ค่ะ
คนรถก็ต้องเช็คอุณหภูมิที่ตู้นะมีใบสั่งงานเช็คอุณหภูมิที่ตู้แล้วก็ทำการวิ่งวิ่งเสร็จก็ส่งถ่ายรูปส่งไลน์ก่อนออกจากท่ามาให้หน่วย
อืม ค่ะ
call center เราพวกควบคุมสินค้าให้กับลูกค้าลูกค้าจะไม่รู้แล้ว call center เราไม่ให้ติดตามรถอย่างเดียวเรามีการทำงานว่าถ่ายอุณหภูมิมาแล้ว
อืมค่ะ
call center ดูแล้วตรงกับใบงานโอเคพี่ขับรถออกได้เลยค่ะ
อืมค่ะ
พร้อมไปถึงลูกค้าก็อย่าเพิ่งให้ลูกค้าลงลูกค้าก็ต้องมาตรวจอุณหภูมิตู้ก่อนที่จะเปิดตู้หรือดับเครื่อง genset อันนี้คอนเทนเนอร์นะฮะคอนเทนเนอร์ก็คล้ายๆกันก็คือรถเล็กก็เหมือนกันก็ทำคล้ายๆกันก็คือว่า
อืมค่ะ
มันต้องดูอุณหภูมิดูใบ checklist นะเรามีขั้นตอนการทำงาน
ค่ะ
นะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยไอการขนส่งแบบควบคุมอุณหภูมิอะค่ะ มันมีกี่รูปแบบคะ
แต่อุณหภูมิกี่รูปแบบก็คือว่าวันนี้ที่เราทำเนี่ยก็คือมันประเภทสินค้าถ้าเป็นปลาแช่แข็งก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นพวกหัวเชื้อก็ต้องดูอุณหภูมิเขาเท่าไหร่เพราะไม่ใช่
อืมหัวเชื้อ
หัวเชื้อเนี่ยมันเป็นน้ำ
ค่ะ
บางทีมาแค่10 พาเลทในตู้แล้วถ้าเกิดอุณหภูมิเราไม่ทำตามที่ลูกค้าบอกมันอาจจะแข็งไปเลย
ไม่ได้ อืม อันนี้ก็คือลูกค้าเนี่ยจะสั่งงานมาเลยว่าสินค้าของเขาเนี่ยต้องอยู่ในรถที่มีอุณหภูมิเท่าไหร่อืม
อุณหภูมิเท่าไหร่ ใช่ใช่ครับใช่อันนี้สำคัญแล้วก็เรื่องขนถ่าย LCL ก็ต้องรู้ด้วยอุณหภูมิที่ออกจากทางสุวรรณภูมิมาแล้วเนี่ยห้องเย็นมาแล้วเนี่ยมาเข้ารถเราเนี่ยเราอุณหภูมิก็ต้องเท่ากัน
ค่ะ อ๋อ ต้องเท่ากับ
ต้องเท่า
ที่ต้นทางมา
กันฮะแล้วมันเพราะรถตู้เย็นพวกนี้มันมีระบบการเช็คอยู่แล้วว่าปั่น
ค่ะ
genset หรือไม่ปั่นมี GPS ควบคุมืเนี่ยที่ท่านเห็นข้างหลังเราเนี่ยคือมี
อ ม
GPS ควบคุมในเครื่อง genset ด้วยครับ
ค่ะ อืม แล้วอย่างนี้ในการขนส่งควบคุมอุณหภูมิอะค่ะ เรามีมาตรฐานอะไรเป็นข้อกำหนดไหมคะ
คือมาตรฐานตอนนี้ก็คือมาตรฐานของเราเนี่ยก็คือเราได้ Q-Mark มาแล้ว
ค่ะ
วันนี้กรมการขนส่งก็ยกระดับ Q-Mark อีกอันหนึ่งก็คือเป็น Q-Mark Q Cold Chain
Q cold chain
ก็คือกำลังทำอยู่ตอนนี้กรมก็เริ่มตรวจ ทีนี้ Q Cold Chain เนี่ยมาตรฐานเขามีอะไรบ้างหนึ่งเรื่องคน
คน
คนต้องมีความรู้
ค่ะ
เหมือนคล้ายๆ Q-Mark
ค่ะ
สองต้องมาเรื่องรถ แล้วก็มาเรื่องอุปกรณ์ แล้วก็มาเรื่องความพึงพอใจของลูกค้า
อ๋อ
คล้ายๆกัน 4 ข้อ แต่ยกระดับคือจากแห้งกลายเป็นเย็นทีนี้ก็มาดูเรื่องความสำคัญ
อืมค่ะ
Q Cold Chain ดูเรื่องทำยังไงให้อาหารมันสดทำยังไงให้สินค้าที่ควบคุมคงสภาพเดิมอัน
อืม ที่ไม่ให้เสียให้สินค้าเสียหาย
นี้ยาก แต่ทีนี้การที่ทำ cold chain เนี่ย
ค่ะ
เราก็ยกระดับคือรถคันนี้เนี่ยคุณกิ่งอาจจะเห็นว่า
ค่ะ
แล้วทำไงจะรู้อุณหภูมิ 25 มันก็จะมีบริษัทหนึ่งที่รับ
อืม
calibrate ตู้
ค่ะ
คือวันนี้อย่างแอร์บ้านเราเนี้ย25 เราก็ไม่จับต้องให้แต่จะเป็นตู้เย็นอย่างเงี้ยเราต้องมีปีหนึ่งต้อง calibrate ก็ใช้เงินประมาณปีละคันหนึ่งก็ประมาณสัก 5-6 พัน
อืมค่ะ
เพื่อมา calibrate ตู้ว่าอุณหภูมิเนี่ย
อุณหภูมิยัง
ยังได้ 25 อยู่หรือเปล่าแต่จอบอก
ยัง
25 แต่พอเอาเครื่อง
แต่อุณหภูมิจริงๆอ่ะใช่ไหม
เข้าไปวัดไป test อเมริกันเขาเรียกว่ามีการเช็คคอร์สก็คือเช็คปีหนึ่งเช็คทีว่าเหมือนเราตรวจร่างกายอ่ะเราหัวใจเรายังเต้นเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้
ค่ะ
Q Cold Chain เนี่ยเราให้ความสำคัญเรื่องนี้กับกรมก็เลยก็กรมก็มาดูงานที่เราแล้วเราก็เอาตรงนี้ไปทำด้วยนะนี่ครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้วันนี้ที่มาตรงนี้ผมก็อยากให้หลังที่คุณกิ่งอยู่เนี่ยก็คือเป็นรถเราจะอาจจะบอกวิธีว่าทำยังไงให้ลูกค้าเข้าใจว่าไม่ใช่ว่า
ค่ะ
อยู่ดีก็ไปขนเลย มันมีวิธีการมันมีความยากง่ายยังไงนะครับโอเคนะครับ ตามนี้นะครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าคุณกิ่งจะเห็นว่าในรถเนี่ยมันจะมีจออยู่ข้างล่างอาชี้ครับพนักงานขับรถชี้ให้ดูหน่อย
ค่ะ
มันจะมีจออยู่ข้างล่างว่าตั้งอุณหภูมิไว้เท่าไหร่
ค่ะ
นะเจ้าที่ก็จะมีเจ้าที่คนหนึ่งคนพนักงานขับรถคนหนึ่งคอยเช็คว่าอุณหภูมิตอนนี้เราให้ลูกค้าให้เราตั้งไว้ที่ 12 นะครับ ทางนี้ก็จะ reset เครื่องก่อนที่จะไปรับสินค้าว่าเราได้ตั้งจริง
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็ลงบันทึกว่าอันนี้เราเช็ครถแล้วเช็คตู้เย็นแล้ว
อ๋อว่าอุณหภูมิตามที่ลูกค้าสั่งไว้จริง
แล้วเดี๋ยวก็ไปถึงก็ไปรับสินค้า คุณรถตั้งมาแล้วก็ไปจัดการ set shipping ที่จะปล่อยสินค้าก็ต้องมาดูว่าอุณหภูมิ
ค่ะ ก็ต้องมาเช็คอีกทีนึงว่าตรงไหม
ตรงไหมถ้าตรงปุ๊บก็ปล่อยของแล้วก็มีใบ
อืมค่ะ
checklist จากชิปปิ้งว่าชิปปิ้งคนนี้เป็นคนปล่อยรถทะเบียนนี้นายคนขับชื่อนี้เวลานี้
ค่ะ
แล้วก็เซ็นไปเซ็นออกไปปุ๊บก็คนพนักงานเขาก็จะแนบใบตู้เย็นเนี่ยไปด้วยไปให้คนหน้างาน
อืมค่ะ ให้คนที่หน้างาน
แล้วรถแล้วเครื่องนี้คุณกิ่งเครื่องนี้เรามี GPS ด้วย
อ๋อค่ะ
และมีเส้นกราฟว่าอุณหภูมิไปเท่าไหร่เวลาลูกค้าร้องขอว่าเราไม่ปั่นเราโกงลูกค้าหรือเปล่าดูที่
ว่าอุณหภูมิคงที่หรือเปล่าหรือ ค่ะ
GPS
อ๋
มันจะมีดึงกราฟออกมาให้
อ ก็คือลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลย
ใช่เราก็ดึงจากเครื่องคอมพิวเตอร์เรามาถึงปุ๊บ
ค่ะ
เช็คเข้าไป GPS ก็ปริ้นออกมาคือของ V-SERVE เนี่ยทำงานจริงแล้วก็มีระบบ
อืม
checklist จริงป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นตอนไหนเราสามารถรู้ได้
อืม
มันเกิดเหตุตรงไหน
ค่ะ
นะเราถ้าเราทำด้วย แล้วกันไปไม่มีใบ checklist ไม่มีขั้นตอนการทำงานพนักงานขับรถ ก็ไม่รู้ว่าเหตุเนี่ยมันเกิดตรงไหนปัญหาจะแก้ไม่ถูกนะทีนี้เสร็จเดี๋ยวมาดูตู้เย็นครับเชิญดูตู้เย็นฮะนี้จะดูตู้เย็นอันนี้คือตู้เย็นนะฮะ
ค่ะ
มาดูในตู้ ทีนี้เสร็จหน้าที่คนจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจเช็คอีกทีนะเรื่องตู้เย็นคือคณะเปิดตู้เลยครับนี้เปิดตู้ พนักงานขับรถก็เปิดตู้นะครับอันนี้ยังปั่นอยู่
อืม
เก็บประตูตู้เรียบร้อยเลยครับเขาจะมีการเก็บประตูตู้นะครับว่าเปิดตู้เลย อันนี้ก็จะเห็นว่าคุณจิงจะเห็นว่าเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เป็นพลาสติก คือการความเย็นออกมาเร็วแล้วมันรักษาทำให้เครื่องไม่โทรมไวเพราะถ้าเกิดยิ่งปั่นหนักยิ่งปั่นหนักอันนี้ก็มีพนักงานก็จะตอนจะขึ้นเขาก็จะมีวิธีของเขา
อืม กันความเย็นออก ค่ะ อ๋อ
วิธีการดึงครับของเขานี่คือ
โอ้โฮ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวด้วยใช่ไหมคะ
เทคนิคส่วนตัวครับเพราะว่า
โอ้โฮ ชำนาญมากเลยนะคะ
ครับทีนี้ เห็นไหมฮะทีนี้ขึ้นเช็คตู้ครับเจ้าที่ขึ้นไปเช็คทีหนึ่ง คือตู้เย็นเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญไม่เหมือนตู้แห้งตู้แห้งคือเรามีระบบ
อืมค่ะ
test น้ำแต่ตู้เย็นเราต้อง
ค่ะ
test ตู้เย็นเราก็ test รั่วไม่รั่วด้วยนะแล้วก็ทีนี้มาเช็คอุณหภูมิ
อ๋อค่ะ
อันนี้ เจ้าที่ก็ขึ้นไปแล้วนะครับไปดูนะเช็คร่วมกับพนักงานขับรถ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่า แอร์เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ดูแลเราไม่มีการล้างไม่มีมันก็จะเป็นหยดน้ำ
อืม ค่ะ
หยดน้ำมาอาจจะทำให้เปียกสินค้า
อืมอันนี้ก็คือเราต้องมีการคอยเช็กสภาพของแอร์อยู่ตลอดด้วยใช่ไหมคะ
ทีนี้ คอยเช็ค แต่รถตู้เย็นเนี่ยเวลาเช็คเนี่ยเราจะมีการเปิดอุณหภูมินี้แล้วเราเอากระดาษลูกฟูกวางไว้ที่พื้น
อืมค่ะ
เพื่อ ดูไม่ดูความเย็นดูว่าน้ำหยดหรือเปล่า ถ้าน้ำหยดแสดงว่าแอร์เริ่มตันเราก็ไปทำการ
อ๋อ แล้วก็เอามาล้างมาอะไร
ใช่เพราะการ test ตู้เย็นเนี่ยบางคนไม่เข้าใจว่า test ความเย็นเดียวแต่วิ่งวิ่งไปมันอาจจะมีระเหิดน้ำระเหิดหยดลงมาโดนสินค้ากล่องอาจจะเปียกก็เป็นไปได้คือฝนไม่ตก
อ๋อค่ะ อันนี้ก็ทำให้สินค้าของลูกค้าเนี่ยเสียหายได
เสียหาย้ได้
อาจจะเกิดการเคลมขึ้นได้
แล้วก็มีวิธีป้องกันปัญหาที่มันเกิดมาแล้วเอามาเป็นคู่มือแล้วมีการ checklist ป้องกันนะครับโอเคนะครับ
อ๋อค่ะ
โอเคนะครับเจ้าที่จดเรียบร้อยแล้ว คือพร้อม
ท่านผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะคะว่าวิธีการขนส่งสินค้าแบบควบคุมอุณหภูมิมีวิธีการขนส่งอย่างไรและหากท่านใดสนใจใช้บริการการขนส่งสินค้าแบบควบคุมอุณหภูมิของ V-SERVE สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ หนาวจริงๆค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.v-servelogistics.com นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ